เพราะอะไรการคิดบวกจึงสำคัญ สวัสดีครับทุกท่าน เมื่อเรานึกถึงช่วงเวลาที่ท้อแท้สุดๆในชีวิต เมื่อต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่หลวงที่ดูราวกับจะแก้ไม่ตก บางคนอาจหมดกำลังใจท้อแท้ซึมเศร้า แต่บางคนกลับมองเห็นโอกาสแฝงอยู่ในปัญหานั้น และพร้อมเดินหน้าต่อไป แล้วท่านจะเลือกมุมมองแบบไหน ระหว่างความท้อแท้และการเห็นโอกาส คำตอบก็คือเราควรเลือกมุมมองที่สอง นั่นคือการคิดบวก ซึ่งจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จมากกว่าการยอมแพ้ต่อปัญหา การมองโลกในแง่ดี การมองปัญหาเป็นโอกาส มีความหวัง และเชื่อมั่นในตนเอง ล้วนแล้วแต่เป็นองค์ประกอบสำคัญของการคิดบวก ซึ่งจะส่งผลดีต่อการดำเนินชีวิตเป็นอย่างมาก ดังนั้นวันนี้ เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการคิดบวกให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นว่ามันคืออะไรกันแน่ เพื่อที่เราจะสามารถนำมุมมองแบบนี้ไปใช้ได้อย่างเต็มที่ และก้าวข้ามอุปสรรคนานาไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง การคิดบวกคืออะไร การคิดบวกหรือ positive thinking หมายถึงการมีทัศนคติที่ดี มองโลกในแง่ดี และมีความหวังต่อสิ่งต่างๆ รอบตัวแทนที่จะมองเห็นแต่ด้านลบหรือสิ่งที่ไม่ดี มุมมองเชิงบวกจะช่วยให้เราเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างมีกำลังใจ และหาทางออกได้ง่ายขึ้น องค์ประกอบของการคิดบวก หนึ่ง การมองโลกในแง่ดี ไม่มองแต่ด้านลบหรือปัญหา แต่พยายามมองหาสิ่งดีๆ รอบตัว สอง การมองปัญหาเป็นโอกาสไม่ใช่อุปสรรค และมองว่าปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไข สาม การมีความหวัง เชื่อมั่นในตัวเองและมองไปข้างหน้าอย่างมีกำลังใจ สี่ การมองเห็นคุณค่าของตัวเองและผู้อื่น เห็นคุณงามความดีของคนรอบข้าง ห้า การสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เพื่อตนเองและผู้อื่นด้วยมุมมองที่เป็นกุศล การคิดบวกคือสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิต เพราะช่วยให้เราเผชิญหน้ากับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ได้ดีขึ้น ด้วยมุมมองที่เป็นบวก ตรงกันข้ามกับการคิดในแง่ลบ ซึ่งมักทำให้เราท้อแท้ และหมดกำลังใจในการแก้ไขปัญหา ประโยชน์ของการคิดบวกมีดังนี้ หนึ่ง เพิ่มแรงจูงใจและกำลังใจ การคิดบวกจะช่วยให้เรามองเห็นโอกาสและทางออกจากปัญหา ทำให้เรามีแรงบันดาลใจและพลังในการก้าวต่อไปข้างหน้า สอง ส่งผลดีต่อสุขภาพ การคิดบวกช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคภัยต่างๆ ทั้งทางร่างกายและจิตใจ คนที่คิดบวกมักมีสุขภาพดี สาม สร้างสัมพันธภาพที่ดี การคิดบวกทำให้เรามองโลกในแง่ดีไม่คิดร้ายต่อผู้อื่น จึงสามารถสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับคนรอบข้าง สี่ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เมื่อเรามีกำลังใจที่ดีร่างกายแข็งแรง และมีสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนร่วมงานย่อมส่งผลดีต่อการทำงาน ห้า ส่งเสริมความสำเร็จ ในที่สุดการคิดบวกจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จในชีวิต เนื่องจากเรามีแรงผลักดันทำให้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค การคิดบวกจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนควรมี เพราะจะช่วยให้ชีวิตเต็มไปด้วยพลังมีแรงบันดาลใจ สามารถเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ ได้ดี และนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จ และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ